ขอต้อนรับทางอนุญาตส่วนหัวหน่อยนะครับคุณจะมาได้ไง เดี๋ยวขออนุญาตนำหัวเก่าจะได้ตามผมต่อไป เดี๋ยวเป็นการแสดงสองคนนะครับน้องเต้ยจัดตรงกลางสนามหนึ่งนะครับ เอาไม่ให้ไม่ไหว เอาน้องเต้มา น้องเต้มา เอาเรียกน้องเต้เรียกด้วย
นี่
เรียกน้องเต้
ทางคณะสาวภาษาสิงห์ก็
เดี๋ยว
ออกทีวี ถ้าพูดเรื่องจริงนะทีวีรายการใหญ่ๆรายการดังๆนะ ไม่ใช่ไปออก ที่รายการนั้นนะครับ ครบเขตเลยนะ โอ้ยจริงนะ
เดี๋ยวก็ เรื่อยๆ
ก็ ประตูที่ห้าประตู
เอาเอาไปที่ตามที่ร้อย
น่ารักอ่ะ
ห้าสี่สามสองออกมาแล้ว แต่แดงก็แพ้ก็ไฟแดงก็แล้วคณะนี้
ยังมีหลายชุดชมไปก่อน มีเที่ยวไว้มีเที่ยว
โดยเฉพาะรายการดึกๆนะก็ไปอยู่เลย มาถ่ายทำถึงลานวัดสิงห์ของเรานะครับ
คือเดี๋ยวเรื่องการแข่งขันที่เราทะเลาะกัน เอาความสนุกสนานก็พอหอมปากหอมคอไม่ผลไม้พอนะครับ ลูกจับไว้ มาแล้วไอ้เก่งลูกจับไว้ขวัญใจชาววัดสิงห์เฮ้ย อะไรวะ ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว ลูกก็ดี เดี๋ยวดูโชว์เฮ้ยลองลองนะ อ้าว สาวแล้วสาวแล้ว เข้าแล้วเนี่ย โอ้โหไอ้นี่ชอบดู ดูโชว์ไปเรื่อยก๋วยเตี๋ยวเล็กจากทีมงานสิงห์สิงห์ เรามีโชว์ของด้วย ยี่สิบนาทีตรงนี้พอไหมครับ แล้วดูจากช้าคนทีนี้จากรายการชิงร้อยชิงล้านนี่ จะรอดูโชว์ครับข้างใน มาถึงที่แล้วเลยเอา โอ้ยขอบคุณขอบคุณแม่ตุ้ยนะครับที่นำรางวัลมาให้เราเมาแล้วก็เอามาแจกให้ทั่วเลยกลับไปบ้านบ้านดอน สวยสวยลูกสวยสวย เวลามาเนี่ยขาแข็ง เดี๋ยวฉากนี้นะครับจะพาไปพบกับพญาเสือสมิงเสือที่เราบังฝอนนะครับ ในชุมชนวัดสิงห์ตัวนี้นะโอ้โหแขนยาวเป็นบักต ปกทีนะเนื้อหลุดมาแว่นแว่นเสร็จแล้วก็กินขนก็แหง โอ้ตายแล้ว ใหญ่แล้ว นี่โอ้ยตายแล้วนี่เลยผู้ชมจะดูโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเอาอะไรมาเล่นเสือสมิงตีลังกา น่ารักกันไปหรือเปล่า เดิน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  เฮ้ยมันมีอะไรค้ำตูดมันวะเนี่ย ใช่หรือเปล่า เสือสมิงตีลังกา เอาเสือสมิงมาสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเสือสมิงไม่จริงใช่จริงไหมครับ ใช่ไหมครับ โอเคเสือสมิงนะครับมาเล่นงานนี้ เห็นไหมครับ ใหญ่นะครับงานใหญ่คนเยอะเลยนะครับของกินใหม่ไหม ใหม่นะครับบูดไหม ไม่ใช่ ไม่เอาไม่บูดได้ยังไงอ่ะ บ้าหรือเปล่า เราต้องสัมภาษณ์หน่อยกี่ขวบแล้วครับ หนึ่งกี่ขวบนะ สองขวบปีหน้ากี่ขวบ หกขวบ เฮ้ยโอ้ยเล่นมาหัวยิ่งล้านอยู่
ปีหน้าขอเมียให้มันได้แล้ว
ดูน่ารักนะยิ้มด้วยยิ้มด้วย เอ้ามาแล้วรางวัลมาแล้วโอ้ยที่ที่เล่นร้อย รางวัลรางวัลนี่เอาไปให้พ่อหรือเปล่า ให้นะครับคุณพ่อคุณพ่อเขาบอกว่าคุณพ่อดูดบุหรี่ตัวใหญ่ด้วย ไม่รู้มันบอกพ่อดูดบุหรี่ตัวใหญ่ ได้แล้วเหรอได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันใดนั้นเสือสมิงก็ตีลังกา ขออนุญาตพาเสือสมิงไปแดกนมก่อนนะครับ ฉากนี้นะครับ จะพาไปพบกับพระเอกน้องเตอร์นะครับพระเอกจากรายการกระบี่มือหนึ่งตอนกระบี่ในดวงใจนะครับ สามปีนะครับแปดรายการ สำหรับกระตั้วแทงเสือนะครับเป็นศิลปะประยุกต์ระหว่างโขนลิเกและโนรานะครับนิยมแสดงมากในฝั่งธนบุรีนะครับ นักแสดงด้านหน้านี่ครับจากโรงเรียนอนุบาลวัดนองนะครับสองปีหกรายการ ลูกชายผมเลย โอ้โหออกหน้าออกตา โตตายเมื่อที่ไหน เมื่อการที่เธอฟังเพียง จงเจ้าเข้าเรียนไม่พักเพียงให้โตทุกสิ่ง ที่ตัวจะกินไม่จะติดขอให้ลูกสบาย เป็นของหลายเรื่องเพื่อจะเธอจะพอ แก่จะเผาจะร้อนเพียงไรให้เจ้าสบาย เป็นเงินข้าวของคนแต่เรียนให้การศึกษา ความรักสบายทั้งแม่เป็นแก้วแม่เพียงเดียว ฉันไม่ได้ มาทายทำตัวแหลกเหลว ทุกเทวหัวสมเด็จเขายิ่งใหญ่ สุขช้าบริการของเรา ทุลังทุลายใจจะขาดของโลกา ที่จะโลกา กอดลูกชายรักอะไรดูแลตลอดมา แม่สิ้นตัวสิ้นร่างหมดความแข็งแกร่ง แม่สิ้นแรงพระเจ้าที่ลงสนใจต่อหน้า เจ้าจากไปน้องได้หรือไม่จะอยู่กับแม่ จากคนเลิกทำน้ำตาแม่ เงินรางวัลก่อน ครับน้องเตอร์บอกใหญ่แล้วโอ้โหนี่มุกไอ้จอจี้เลยเนี่ย น้องๆบ่อยหารีบเล่นบ่อย น้องเตอร์นะครับล่าสุดจากรายการชิงร้อยชิงล้านนะครับทุกวันนี้ก็มีชื่อเสียงแล้วครับไปไหนมาไหนมีคนทักไหมครับ
มีครับ
ทักเยอะไหมครับ
เยอะครับ
ไปตลาดนี่เขาทักว่าไงครับ
ซื้อเสื้อไหมจ๊ะ
เขาเขาเขาขายของมาลูก ขายของบอก ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย ได้เลย เอาต้องขอประมาณหอมปากหอมคอนะครับเอ้าสุดาลำดวน ขอฝากนะครับน้องต้นไผ่กับน้องต้นใหม่ไว้ด้วยนะครับ ดาวรุ่งดวงใหม่แห่งคณะศิษย์วัดสิงห์นะครับฝากไปด้วย ได้ เอาปากแข็งปากแข็งพี่ มามามาสัมภาษณ์หน่อย นี่สมาชิก ฝากไว้ด้วยนะครับต้นไผ่นะครับแล้วก็น้องต้นไหมด้านหลังนะครับตั้งแต่ออกรายการจอจี้เอาลูกเอาหลานมากองไว้หน้าบ้านให้โกช่วยพาไปไป บานไปหมดของเราก็เยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็สมาชิกใหม่ปีหนึ่งพอดีนะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย มันพวกนี้มันเป็นการแสดงไม่มีใครเขามาถือกันหรอก อย่างนี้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 เลยล่ะ เออ ไอ้บ้าบ้าไปไปไปพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนโอเคเอาไปพักผ่อนกันนะเอาดิ อยากเดินช้าๆอยู่ใหญ่เลย เออตัวแสดงยังมีตั้งหลายตัวมาเลยนี่จ้าเอามาอีกล็อตเร็วเอาให้กระชับที่สุดเร็ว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 เอา โอ้ยนี่ผสมพวกเลยเว้ย โอ้ย น้องยาแม่ครัวนะครับขอบคุณมาก ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้อร่อยมากไม่ต้องปรุงแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงใส่ขนมหมดแล้วขอบคุณมากครับ น้องต้นไหมมาครบแล้ว ตามในท้องเรื่องนะครับก็ยังเป็นพระรองนะครับเราน้องตัวแสดงเรายังมีหลายคนแล้วต้องแนะนำหน่อยน้องต้นไม้นะครับก็เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับ นี่ก็หน้าเก่าน้องอะไรครับ น้องอิ่มนะครับ ไอ้นี่หนาวอีกคนแล้ว เป็นอะไรอ่ะตอนนี้คณะศิษย์หลวงพ่อขาวเนี่ยไอ้ที่ร้องเพลงอ่ะ โอ้ขอขออนุญาตนะครับตรงนี้สักนิดตัวแสดงเราเยอะจริงขอเสียงตบมือให้สักนิดนะครับให้น้องๆพักผ่อนนะครับผมครับ ย้อนถอไปที่เมืองเมืองหนึ่ง ก็มีการเป่าประกาศว่าเสือสาราสัตว์ทุกอย่างนะครับ เราให้นักแสดงนะครับบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางสักนิดนะครับ อ่ะมา แม่จ๋ายังมีหลายตัวเร็วเรียกหมด ณเมืองเมืองหนึ่งก็มีทหารเอกจากเจ้าเมือง รับขันอาสาออกมา ลงทุนนี่วะ มุกลงทุน มุกลงทุนนี่วะไอ้ห่า ไป ตายตาย โอ้ย ตาย โอเคนะต่อไป อันนี้มันมันเตรียมการมานะเห็นมันไปนั่งเงียบกันข้างหลังสองคนจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กมันเอ้ยไม่ใช่มีมุกส่วนตัวก่อนนะ ลูกน้องเขาเขาขี่มาจอดไว้ข้างหลังไม่ได้ล็อกคอไหลออกมาข้างนอกอีก เฮ้ยเจ้าภาพนี่ดูป้ายเพิ่งซื้ออุ้ยตายไม่ลงทุนนะเนี่ย ลงทุนลงทุนไอ้ห่าเดี๋ยวเอาหาว่าของเก่ามาเล่น โอ้ยมัน เอาอะไรมาเป็นสาวสาวชอบแม่ตุ้ยชอบ แม่เจ้าภาพบอกตุงดี โอ้ย เดี๋ยวมึงมาเจอกูที่ตรงนี้มาเจอถึงไอ้สั้นโอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย อ่ะหันมาง่ายเนี่ย ฮะ ใช่ไหมเลี้ยง เราได้ข่าวมาว่าเราฉกบนอย่างเดียวเลยฉกบนอ่ะ อ่ะพูดสักหน่อย
จัดเต็มไหม จัดไป
เฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ย ไอ้นามีอะไรไง เฮ้ย เฮ้ยมีมุกสองมุกสามด้วยนี่หว่าไอ้ห่ารู้ไหม ของผมไม่ต้องปะนะ เดี๋ยวมันมีอะไรลง
ไม่ใช่แป้งมึงใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ย
กู งสัยยังไม่เต็มทางนี้ชัดๆหน่อยให้ทางนี้ปะให้ทางนี้ดูอีกสักรอบหนึ่ง
จัดเต็ม จัดไป
เฮ้ยมึงอย่าเล่นจริงเลย กูวางตัวไม่ถูกเลยเนี่ยไอ้ห่าพวกผมก็แก่อยู่ข้างหลังก็เดินเต้นจานไปหมดแล้ว
ขอเพลงหน่อย
จัดไป ลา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  ลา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  เดี๋ยว มองตรงนี้ก่อนแต่นี่นี่นี่ขอสัมภาษณ์ก่อนพอมึงเอาแป้งออกไปนี่คือของจริงของมึงใช่ไหม มัน มันจัดฉากมันจัดฉากอ่าที่แรกว่าเลี้ยว
มีมีมีราชองค์การมาถึง
อ่านแล้วจบกัน
รับราชองค์การ มีพระราชาสั่งว่า ใครมีความสามารถ
อ่ากว้างๆหน่อยด้านหลังไม่เห็นกว้างๆหน่อย
จับเสือได้พระราชาจะมีรางวัลให้
เท่าไหร่อ่ะ
เรือสิบลำรถสิบคัน ตังสิบหีบ
มึงไหน
ทองสิบหีบ
เรือไฟหรือเปล่า
ร้อยเมตร
เฮ้ย ร้อยตัวร้อยตัว นี่ไอ้ นี่ดิ
แค่วิธีของผม
ขออนุญาตดูองค์การอีกแป๊บหนึ่ง ได้ไหม โอเคนะครับราชองค์การไทยปราบเสือมาได้วิว เฮ้ย สาวๆเต็มเลย ไอ้ข้างหลังก็ขึงขังทิพหายเลย เฮ้ย แล้วเคนมึงเลยเนี่ยดำๆเคนมึงเลยอ่ะ บางคนถามว่าเราออกมาเล่นอย่างนี้นะครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยไม่เต็มหรือเปล่าติดยาหรือเปล่า ท่านคิดถูกแล้วนะครับ เป็นการดูถูกเรานะครับพวกเราไม่ใช่เราเป็นนักแสดงครับครับพวกเราไม่มีใครติดยานะครับติดยาหรือเปล่าครับ
ไม่ติด
ไม่ติดเลยนะครับไม่ติดเลยใช่ไหม
ขอเขาไม่ให้ติด ต้องซื้อตลอด
ตังค์มึงอะไม่ได้แล้วเพราะมึงออกมาจากตรงนี้กูก็ไม่เอาไม่ได้ก็
นี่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 ผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา เชื่อไหมพี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไปเจอหมาฝอแฝด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หมาฝาแฝดเป็นยังไง
ตัวหนึ่งอยู่เงี้ย
เฮ้ย
ตัวหนึ่งอยู่เงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้หมาทิ้งกันแล้ว
อ้าว ผมก็นึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยตายหมาฝาแฝดมาแล้ว ตัดแป้งอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย มันจะดีเหรอ ฮะ
แป้งบางแป้งบาง
หกหก
ศิษย์วัดสิงห์ไม่มีติดยานะครับ
อยากได้รางวัลต้องอย่างนี้หน่อยขอบคุณนะแม่ไอ้ขอบคุณนะไอ้หมดแล้วเฮ้ยพอแล้วโอ้ย
ไทยรัฐแก้ข่าวแล้วนะ
โอ้ย มึงจะได้แต่แบงค์ยี่สิบสีแดงไม่ได้ โอ้ย บางคนถามว่าจะติดต่องานจากตรงนี้ไปงานหน้า หลังจากนี้เราก็คงจะไม่ทำการแสดงแล้วเพราะว่าพวกเราอับอายกันมาก เราไม่มีหน้าจะไปสู้ประชาชนต่อไปแล้ว หนาว หนาวมากหนาวน้อย
หนาวนะ
หนาวมากหนาวน้อย อืมอืม มองมองมองลูกตาแล้วมอง ไปไปเอาไปรับลูกไม้ก่อนไปรับลูกไม้ก่อนไปไปไป ไม่ใช่เขาคุยกับหลวงพี่มึงไปเกี่ยวไปเขาเข้ามานี่เข้ามานี่เขาไปคุยกับหลวงพี่เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปะแป้งก่อนแป้งล้มหมดละ
ปากแบง
ใช่ นี่ว่าเดี๋ยวให้ของศักดิ์สิทธิ์ มีอยู่อย่างหนึ่งของศักดิ์สิทธิ์คืออะไร
เป็นไอ้ หมาฝาแฝดไม่เอานะ ไอ้อย่างนี้กับอย่างนี้ไม่เอานะมึงเกิดมามุกมึงเนี่ยมึงได้ยินนะเนี่ย มึงอีกแล้ว ของมึงนี่อยู่แถวสายันใครบอกสายันตายแล้ว
มันต้องหยิบสองมือ
เฮ้ย บางคนถามว่าเฮ้ย นี่ ที่ตอนเตรียมกันมึงไม่ได้เอาออกมาจากตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ย น่าเกลียดแล้วอะไปไป ไปไปไปโชว์โชว์เผาให้แม่ดูทีนึงก่อนเดี๋ยวแม่หาว่าเราไม่ลงทุนอ่าตรงนี้ไปเอารางวัลตบแป้งให้แม่ด้วยปะแป้งให้แม่ด้วยแม่เขาหน้าซีดแล้วปะแป้งให้แม่เขาด้วย ปะแป้งด้วยลูกปะแป้งให้แม่เขาด้วยแม่ เอาแม่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำจริงไม่ได้เลยแม่เขาบอก โอเคขอบคุณขอบคุณสำหรับการแสดงนะครับเดี๋ยวเรามีโชว์อีกสักหนึ่งชุดนะครับ เอาเป็นกูเป็นมึงนะกูเข้าบ้านเลยนะกูรีบแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบเขาจำไม่ได้เลยอ่ะอ้าวพบกับน้องเตอร์นะครับเดี๋ยวพบกับการต่อรอยอีกสักชุดหนึ่งสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้กันพักแป๊บนึงนะครับ เสียงลมร้องไอ้เสื้อกระหลอกหัวโค้งมอง และพงลองเรียกอียาย เสียงนกบอกเกแต่กูฟังเกมาก่อนลายกบตะลกเสือลายยายจงระวังตัว ถ้ามันโง่เขาตา อย่าช้านี่ยาย จงรีบสั่นท้ายอุบเอาไว้อย่ากลัว กูจะแทงด้วยหอก ให้ลั่นตอกหัว กูจะได้ผ่าตัว ไปถวายเจ้านาย และแล้วฉากสุดท้ายก็เดินทางมาถึงนะครับพบฉากจบอีกสักหนึ่งฉาก เสียงนกร้องบอกอีกเสื้อละลองหัวโตของกันและพงลองเรียกอียาย นกบอกเองแต่กูฟังเองมาก่อนลายผมจะตกเสือลายยายจงระวังตัว เฮ้ยยังไม่ยอมตายกูยังไม่รับรางวัลนะโกรธให้กูตายไอ้บิวเขาบอก ไม่มีงานเลี้ยงไหนที่ไม่เดินตาม ฉากสุดท้ายแล้วแม่จ๋า หลวงพี่บอกไอ้ตัวนี้สามรอบแล้ว เอาโอเคเอาสวยๆอีกสักหนึ่งจบก่อนที่จะรับ โอ้ย ตายไหมลูกเอ้ย งานแรกเลยเจ้าภาพโอ้โหงานแรกเลย ก็จะไปออกเกมโชว์หน่อย และแล้วนะครับพญาเสือสมิงโก ฉากต่อสู้ที่ทุกท่านรอคอยเดินทางมาถึงแล้ว โอ้ยมึงร้องก่อนเลย เฮ้ย มึงเอาหมามาดักหน้าก่อนเสือจะออกเลยเนี่ย สองตัวเลย มึงกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ เรามาพบกับฉากสุดท้ายนะครับจากเจ้าเสือสมิง บทต่อสู้ที่ทุกคนรอคอยจะเกิดอะไรขึ้นรับก่อนลูกอ่ามือสั่นเก็บไว้ไม่ได้กระเป๋าไม่มีเอาไว้นี่ก่อนลูกเออ อันนี้ชอบ และแล้วนะครับเสือสมิงก็ตีลังกาตีลังกาก่อน เอวเสือสมิงยังอยู่ไหมได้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  ฉากสุดท้ายก็มาพบ เขาบอกว่า ขอออกตัวสุดท้ายไอ้ตัวเล็กๆข้างหลังจะร้องไห้ ทีแรกเอาออกตัวแรกทุกงานอันนี้ก็ไปกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้เดิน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  นี่คือจอมลามกแห่งโทรทัศน์เลยไอ้คู่เนี้ย ดู ฝากมาเยอะ